ครับวันนี้เรา จะทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยางรถแบน ตับแต่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบเครื่องปั๊ม ปั๊มลมจิ๋วนะครับ ยางตรงนี้ ยางนี่ยางสมบูรณ์นะครับ และตรงนี้เป็นยางยางแบน อ่านะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองดูว่า มัน มันดียังไงครับเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วจับเวลาไปด้วยนะครับห้าสิบ ดูประสิทธิภาพของ ปั๊มลมจิ๋วนะครับจาก รีไซเคิลจากตู้เย็น เริ่มเริ่มพองขึ้นแล้วนะครับเริ่มดันขึ้นแล้ว คงต้องใช้เวลาประมาณสักสองนาทีนะครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับเริ่มขึ้นแล้ว นี่ก็เป็นรถของเจ้าของมันเองนะครับ วันนี้พิสูจน์ให้ดูว่าวันก่อนที่ผมได้บอกว่า รถยนต์ก็ทำได้นะครับไม่ใช่เฉพาะเฉพาะรถ รถจักรยานรถ ยางรถ ตัดหญ้าเท่านั้นนะครับวันนี้เราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ปั๊มลมจิ๋วทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ใช้ แรงดันประมาณ สี่สิบนะครับยางหน้าสี่สิบยางหลังก็ประมาณสี่สิบเหมือนกัน ครับ เดี๋ยวเราจะวัดดูนะครับว่า มันมีความ แข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ แรงอัดของ ของลม ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับปั๊มลมจิ๋ว ครับเรามาดูว่าผลงานของปั๊มจิ๋ว เมื่อกี้นี้ประมาณสี่นาทีกว่าๆนะครับ ดูแรงอัด ที่มันได้สี่สิบประมาณห้าสิบนะครับเดี๋ยวเราจะต้องออกอีกสิบนะครับ อ่าสี่สิบจะพอดีนะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่นาทีนะครับเมื่อกี้บอกว่าสองนาทีแต่ว่า มันเลยเวลามาประมาณสองนาทีนะครับประมาณสี่นาทีพอดีนะครับ อันนี้ก็เป็น ผลงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วย สิ่งที่นำมาฝากวันนี้หวังว่าเป็นความสุขความสบายใจกับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ